กล่าวเปิดประชุมกลุ่มย่อยโฟกัสกรุ๊ป
อุตสาหกรรมกีฬาตอนนี้เป็นที่ยอมรับนะครับว่ามีบทบาทสำคัญเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจในการที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศ
หน่วยงานรัฐ องค์กร สมาคม สโมสร และภาคเอกชน รวมทั้งสมาคมกีฬาต่างๆ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง
จะมีการหดตัวลงนะครับ จะมีการชะลอตัวในเรื่องของการชะลอตัวลงไปนะครับ แต่ว่าภาพของแกนกีฬาก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะครับ ก็ช่วยให้ความเป็นอยู่ชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ชาวไทยเนี่ยพัฒนาอุตสาหกรรมกีฬาไปในทิศทางที่เหมาะสมนะครับ และในทุกภาคส่วนเนี่ยน้อยลง ในภาคกีฬาก็เช่นเดียวกันการฟื้นตัวหรือว่าต้องการที่จะต่อสู้กับโลกศักยภาพด้านกีฬาที่เราสามารถที่จะใช้เม็ดเงินให้เป็นประโยชน์ได้ปีนี้เราจัดนะเราได้เปิดรับสมัครนะครับ ผมเข้าใจว่า ยังไม่ได้นับในเรื่องของทีวีมีเดียต่างๆเนี่ย 3,000